สวัสดีค่ะ ขอโพสต์แป๊บหนึ่งนะคะ ทำมาหากิน <laughs> ขอมีรายได้เล็กๆน้อยๆในการกระจายไลฟ์นี้สักครู่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ รอแป๊บ <laughs> สมองกับปากเนี่ย บางครั้งก็ประสานงานกันได้ดี บางครั้งก็ไม่ค่อยประสานเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เข้าเรื่องนะ พูดไปเรื่อยๆ เกริ่นๆไปก่อนนะ คนที่มาดูโอ๊ตอยู่เรื่อยๆ ประจำๆ ขอบคุณนะคะ คนที่นานๆมาก็ขอบคุณนะคะ คนที่ชอบดูวิดีโอสั้น จะทยอยทำให้นะคะ ก็ทำจากวิดีโอที่โอ๊ตทำไว้แล้วในช่องนี้แหละ ทยอยทำให้เป็นวิดีโอสั้นสำหรับคนที่เปิดสั้นๆ ฟังแป๊บๆ เข้าใจง่ายกว่านั่งฟังนานๆนะคะ <laughs> ตอนนี้ดิฉันก็พร่ำเพ้อพรรณนาไปก่อนนะ ใครที่ใจร้อนไม่เข้าเรื่องสักที ใจเย็นๆลงสักนิดนึงนะคะ ถ้าคุณไม่รีบนะ ถ้าคุณรีบ คุณออกไปเลย <laughs> ไม่ต้องฟัง <laughs> เพราะว่าการรีบทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำให้เกิดผลและมีประสิทธิภาพ อันนี้ยืมคำของคนอื่นเขามาพูดนะ ผลและประสิทธิภาพ <laughs> โอ๊ตเป็นคนที่มีสาระไหมอะ หรือไม่มีสาระ แต่ฟังและคิดดีๆ ก็เหมือนจะได้สาระหรือเปล่า <laughs> แล้วแต่คุณจะพิจารณาเลยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ทำมาหากินเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพูดตามหัวข้อของวันนี้ก่อน ทุกครั้งที่โอ๊ตไลฟ์ขึ้นมาเนี่ย โอ๊ตจะคิดหัวข้อณขณะนั้นเลย มีความอยากไลฟ์ก็นึกเลยว่าคิดอะไรได้อะไรแล้วก็พูดสดด้นสดนะคะ ไม่ได้มีสคริปต์เหมือนกับรายการทางโทรทัศน์ <laughs> ทางทีวีนะคะ เขาจะมีสคริปต์มีการเตรียมที่พูดถึงสคริปต์ให้ฟังเนี่ย โอ๊ตไปฟังรายการหนึ่ง ไม่เอ่ยดีกว่า <laughs> พิธีกรหลายคนเลยไง พอมีพิธีกรหลายคนเนี่ย ก็จะสลับกันอ่ะพูดเรื่องนี้ อีกคนถามถามแบบไม่มีความรู้ ขอโทษนะคะ ถามแบบโง่ๆ คนดูก็มาคอมเมนต์แล้ว ทำไมคุณคนนี้ไม่หาข้อมูลก่อนนะ ก่อนที่จะมาทำรายการ เรียนรู้ซะบ้าง บาบาว่าไป คนดูก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า เอารายการเขาก็มีสคริปต์เขาก็สลับกันอ่ะคนนี้ให้คุยเรื่องนี้ คนนี้ให้ถามเผื่อคนที่มาดูแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปนะคะ นั่นคือทัศนคติมุมมองของผู้คนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน อย่างโอ๊ตเอง โอ๊ตก็มีทัศนคติ อันนี้กลับมาเรื่องของเราเนี่ยนะ ในการหาคู่ของตัวเอง แล้วก็ได้ทดลองกับตัวเองตอนที่เริ่มหาอายุยังน้อยอยู่นะคะ ก็เจอสิ่งที่เป็นจริงแบบที่ไม่เหมือนกับที่คิด แล้วก็มาทำช่องพูดนะคะคำว่าประสบความสำเร็จในการมีสามีฝรั่ง แล้วแต่คุณจะพูดอะไรสำหรับโอ๊ตนะคะ การมีสามีฝรั่งไม่ใช่การประสบความสำเร็จ หรือการทำสิ่งใดที่ดีแล้ว แล้วเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับโอ๊ตอะไม่มีอะไรที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่าการประสบความสำเร็จของโอ๊ตหมายถึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ๊ตยังเห็นผู้คนก็ยังทำสิ่งต่างๆในชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยไม่มีนิยามในการประสบความสำเร็จของโอ๊ตแบบที่หลายคนคิดนะคะ นี่คือมุมมองและทัศนคตินะ เรื่องการหาแฟนฝรั่งเนี่ยนะ การหาคู่ต่างชาตินะคะ ถอดแว่นก็มองไม่เห็น <laughs> อยากโชว์ตาโตๆ <laughs> ก็แล้วแต่มุมมองและทัศนคติของแต่ละคนนะคะ ที่พูดถึงนี่จะโยงเข้ามาในวิดีโอของโอ๊ตนะคะ วิดีโอยาวเนี่ย คนดูน้อย วิดีโอสั้นเนี่ย มีคนดูปริมาณที่เห็นแล้วชื่นใจ <laughs> มีคนไม่ชอบก็เยอะนะคะ โอ๊ตก็จะนึกไปถึงว่า หัวข้อและเนื้อหาที่ทำเนี่ย ก็มีสาระนะ มีข้อคิดนะคะ คนที่ไม่ชอบเนี่ย เป็นคนแบบไหนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากพูดหรอก อยากคิดในใจเอาไว้คนเดียว แต่เปลี่ยนใจ <laughs> คิดให้ดังดีกว่า ไม่ได้ตัดโชะว่าเป็นคนแบบที่พูดนะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นความในใจ เอ๊หรือว่าเขาฟังแล้ว เขา คิดไม่ได้ เขาคง ไม่ได้อยู่ใน สถานะที่คิดตามได้ เราจะพูดแล้วเป็นในแนวเย่อหยิ่งยโสเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ชอบ หรือเขาอาจจะคิดว่า ไม่ใช่หรอก ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วเนี่ย ฝรั่งก็คง ไม่มาชอบฉันอยู่ดี ไม่เห็นจะจริงเลย ก็คือทัศนคติที่ต่างไปนะคะ โอ๊ตก็ไม่ว่าอะไร โอ๊ตอยากให้คนที่ไม่ชอบน่ะ คอมเมนต์หน่อยว่าทำไมถึงไม่ชอบ โอ๊ตจะได้รู้ แต่ก็บังคับใครไม่ได้อีกนะคะ สิ่งเนี้ยเคยฟังฝรั่งพูด นานแล้วหลายปีว่า YouTube เนี่ย น่าจะมีบังคับไว้ว่าถ้าไม่ชอบให้เขียนบอกไว้ด้วยว่าเพราะอะไรถึงไม่ชอบ <laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นกับหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคนทำ YouTube ปกติ หรือ สาวๆที่เรียกตัวเองว่าเมียฝรั่งนะคะ ถูกคอมเมนต์เกลียด เกลียด เกลียดต้องมีลอลิง เกลียด เกลียดชังไม่ชอบนะคะ หลายคนก็ออกมาด่าเลย หลายคนก็เสียใจ ออกมาทำวิดีโอ แก้ต่าง แก้ตัว ให้เหตุผลบาบาแล้วไปนะคะ ของโอ๊ตเหรอ เพิ่งเจอเลยสดๆเมื่อเช้า แต่ไม่ใช่ช่องนี้นะ ช่อง ทำไลฟ์สไตล์นะคะ มาเจอในวิดีโอสั้นที่เพิ่งโพสต์ไปเล่นหิมะ ตัวอวบๆมีคนมาด่าอีอ้วนด้วยนะ <laughs> เออ แกไม่อ้วนมันก็แล้วไป <laughs> โอ๊ต report หมดเลยค่ะ พวกนี้นะคะ โอ๊ตไม่ชอบคำว่าพวกด้วย พวกเป็นคำที่ไม่สุภาพสำหรับโอ๊ตนะ แต่อยากพูดให้แรงขึ้นมานิดนึง สำหรับตัวเองเนี่ยพวกคำว่าพวกคือแรงแล้วนะ พวกนี้เป็นมนุษย์ที่ วุฒิภาวะต่ำ ไม่มีความเกรงใจผู้อื่น ไม่มีมารยาท ใช้ สื่อเป็นที่ระบาย ปมด้อยตัวเองหรือเปล่า คือสื่อไปหลายๆอย่างนะ คนที่แสดงอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้บอกให้รู้ว่า เราเนี่ย รวมทั้งคุณคุณด้วยหลายๆคนเนี่ย เป็นคนที่มีอารยธรรมนะจ๊ะ <laughs> คนมีอารยธรรมจะเป็นคนที่ มีมารยาท ไม่ไป ก้าวร้าวใคร ไม่ไประรานใครนะคะ ในหัวโอ๊ตเนี่ยคิดถึงภาษาไทยตลอดเวลาเลยว่า เอ๊ะ คำว่าระราน ก้าวร้าว รอเรือ รอลิงนะ อ่ะ มาไล่หัวข้อของเราวันนี้ก่อน อยากมีแฟนฝรั่ง ฝันเป็นจริงนะคะ แค่นี้ก่อนนะ ฝันเป็นจริงยังไง มีหลายคน อยากมีแฟนฝรั่งด้วยเหตุผล ทำให้ชีวิตดีขึ้น อยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ อยากมีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม อยากมีสังคมไฮโซ แล้วแต่จะคิดนะ แล้วแต่จะคิด นั่นคือ ฝัน เป็นจริงหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้ ไม่ได้บอกว่ามีแล้วฝันเป็นจริงทุกคนนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเลือก สามีฝรั่งได้แบบไหนไง หลายคนก็ไม่ได้เป็นดังฝัน รู้ยังไง ก็ฟังดูวิดีโอมาหลายคนนะคะ ก็ทำนะคะ ฝันไม่เป็นจริง หรือฝันเป็นจริง มีองค์ประกอบหลักๆเลย ในมุมมองของโอ๊ตและทัศนคติของโอ๊ตเนี่ย คือ ตัวของผู้หญิงเอง ตัวของเราเองเนี่ย เรามี แนวคิดนะ พูดเป็นแนวคิดเลย <laughs> โอ๊ตนึกไม่ถึง รายการทำอาหารครัวชั้นสูง ความหมายของครัวชั้นสูงคือเขาเป็นคนที่อยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นะ แต่คำว่าชั้นสูงเนี่ยบอก ให้เห็นถึงอีกแง่หนึ่งคือเป็นคนสูงศักดิ์ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้นะ แล้วอย่างเราอะ เราอะเป็นผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งไหมล่ะ เราหาแฟนต่างชาติ เราก็แบ่งไหมล่ะ ถ้าเราแบ่งนะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่ใครนะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่เลยนะ ออกตัวไว้ก่อนนะ ถ้าเราแบ่ง เราจะแบ่งจากทัศนคติและความคิด คุณจะเอาการศึกษาเข้ามาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแล้วแต่คุณเลยนะ สำหรับโอ๊ตแล้วการศึกษาไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะโอ๊ตเห็นผู้หญิงหลายคนที่ได้สามีฝรั่งและมีชีวิตเลิศหรูเนี่ย เขาไม่ได้มีปริญญา เขาเป็นคนที่ทัศนคติดี มุมมองดี มองตัวเองนะ ที่ทัศนคติและมุมมองให้กับตัวเองและเลือกคนที่ จะทำให้เขามีชีวิตที่ดี ดีได้แบบที่เขาฝันหรือหลายคนก็ เกินฝัน บางคนบอกเหมือนฝันอย่างเงี้ยนะ แล้ว คุณไปฟังหลายคนเยอะมาก บางคนก็จะมองที่รูปลักษณ์การแต่งตัวก่อน อย่างโอ๊ตอะ <laughs> ธรรมดาสุดๆ โอ๊ตไม่แต่งตัว โอ๊ตไม่ใช่แนว สวย เหมือนในละคร โอ๊ตไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น รสนิยมการแต่งตัวของโอ๊ตคือโอ๊ตชอบสบายๆง่ายๆนะคะ คนที่เขาแต่งตัว ดูดีดูสวย โอ๊ตก็ชอบดูนะ จรรโลงไง ดูแล้วเราก็เออชื่นชมความสวยของเขาไปด้วยนะ แล้วการพูดของเขา ก็น่าฟังน่าเชื่อถือ คนก็ไปดูไปฟัง คุณจะเชื่อไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องของคุณ ถ้าคุณเชื่อมาก คุณก็คงซื้อคอร์ส แล้วก็ไปไปเรียนรู้กับเขา แล้วคุณก็เอามาปฏิบัติจะได้ไม่ได้ ก็อยู่ที่ตัวบุคคลอีกนะคะ คราวนี้ฝันเป็นจริง จริงไม่จริงได้ไม่ได้ยังไง ก็อย่างที่พูดไปตะกี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่มีทัศนคติที่ดีให้ตัวเองอะ ฝันคุณจะเป็นยังไง ก็จะส่งให้คุณไปพิจารณาเลือกผู้ชาย คุณอาจจะได้ผู้ชายแบบอัปเกรด หรือโลเกรด ก็ไม่รู้ไง เพราะทัศนคติของคุณจะเป็นตัวนำพานะคะ มาดามชนบทยังไง โอ๊ตคุยกับหลายคนเลยนะคะ อายุเยอะแล้วนะ ผู้หญิงเนี่ย เกษียณไปเลยอะ หรือ สี่สิบ กว่า กำลังวางแผน อยากมีสามีต่างชาติ เพื่อจะไปอยู่ต่างประเทศบั้นปลายชีวิต เป็นมาดามในชนบทก็ได้ <laughs> อยู่ในฟาร์มก็ได้ อย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องเห็นภาพตัวเองว่ามาดามของคุณเนี่ยคือแบบไหน แล้วมาดามชนบทเนี่ยต้องทำอะไรไหม ต้องทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นคุณก็คุยสัมภาษณ์ผู้ชายว่าเขาเป็นอย่างนี้ไหม การใช้ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหม แล้วคุณจะเห็นภาพมาดามชนบทของตัวเองเนี่ย เป็นแบบภาพที่คุณฝันไหม คุณต้องมีสองด้านนะ ด้านหนึ่งคือภาพฝัน ด้านหนึ่งคือภาพเป็นจริงที่จะเกิดจากคำตอบของผู้ชายที่คุณไปคุยกับเขา คุณถามเขา แล้วคุณก็มาเปรียบกันสิว่า <laughs> ด้านความจริงที่ได้จากปากผู้ชายกับด้านที่ฉันฝันไว้มาดามชนบทของฉันเนี่ย มันได้กันไหมอ่ะ มันห่างไกลมากน้อย รับได้รับไม่ได้ จะยังไงอ่ะ คิดเอานะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข และการศึกษาฝรั่งไม่เลือก มีทั้งจริงและไม่จริง เล่าเรื่องเก่าที่เคยเล่าแล้ว ใครฟังแล้วก็ฟังต่อไป <laughs> หรือถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกโอ๊ตว่าฝรั่งอ่ะ เขาไม่ชอบผู้หญิงฉลาดหรอก เขาอยากได้ผู้หญิงโง่ๆที่ไม่เท่าทันเขานะคะ ไม่ต้องเรียนสูงก็ได้ เขาว่าโอ๊ตเพราะโอ๊ตมีปริญญา แล้วโอ๊ตก็เข้าไปคลุกฝุ่นในกลุ่มเขาอยู่ สองสามวัน <laughs> แล้วเขาก็เชิญออกจากกลุ่มเขานะคะ ในนั้นก็มีสมาชิกที่จบปริญญาเหมือนกันนะคะ แต่ทัศนคติเขาไม่ได้เหมือนโอ๊ตไง เขาบอกว่า จิมิเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาสามารถใช้จิมิเขาให้ฝรั่งควักเงินส่งมาให้เขาได้ ก็แล้วแต่ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ คือถ้าคุณมองว่าฝรั่งไม่ได้เลือกผู้หญิง คุณก็จะได้ฝรั่งแบบที่ในมุมมองของโอ๊ตนะ ไม่โอเค เพราะเป็นฝรั่งที่ เรียกว่าอะไรดีอะ ไม่มีคุณภาพ อันนี้ไป ไปขโมยคำของคนอื่นเข้ามานะ ฝรั่งไม่มีคุณภาพ เพราะเป็นฝรั่งที่ฉันไม่สนใจไง เธอจะมีการศึกษาไม่มีการศึกษา เธอจะอายุน้อยอายุมาก ไม่จริงนะ ฝรั่งไม่เลือกอายุเนี่ย เพราะว่าฝรั่งแก่เราก็เห็นกันหลายคู่ เราก็เห็นกันเยอะที่ฝรั่งแก่เลือกผู้หญิงอายุน้อย เพราะในประเทศเขาไม่มีนะ เป็นไปได้ยากนะ ฝรั่งแก่เลือกผู้หญิงอายุน้อย แต่โอ๊ตได้สัมผัสจริงคือฝรั่งผู้หญิงอายุมาก มีสามีอายุน้อย เพราะสามีชอบผู้ชาย เอ้ย เพราะสามีชอบผู้หญิงอายุมากกว่า เขาก็รู้จักกันตั้งแต่หนุ่มสาวแหละ แต่พอแก่ๆแล้วเนี่ยจะรู้ถึงความต่างตอนแก่ แต่ทีเนี้ยถ้าคุณมองว่าฝรั่งไม่เลือกอะไรเลยเนี่ยนะ คุณต้องพิจารณาให้มากๆ ย้อนกลับมาที่ตัวคุณด้วยว่า คุณมีคุณสมบัติยังไงดีกว่า หลายคนที่ฟังมาเขาก็พูดถึงศักยภาพนะคะ คำว่าศักยภาพกับคุณสมบัติ ใครที่ฟังแล้วคุณไม่เข้าใจ คุณไม่รู้เลย คุณเป็น หนูเป็นผู้หญิงบ้านๆนะพี่โอ๊ต คำศัพท์แสลง คำศัพท์แสงมากมาย <laughs> หนูฟังแล้วหนูก็ไม่รู้เรื่อง นี่แหละ หนูเป็นคนที่ต้องพัฒนาทัศนคติ เพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองนะคะ ใส่ข้อมูลในสมองเยอะๆ คุณจะได้มีอำนาจ <laughs> มีอำนาจเพิ่มขึ้นในตัวเอง ในการเลือกผู้ชาย ที่ไม่ใช่ผู้ชายแบบ เขาไม่ได้เลือกเยอะหรอกเธอ ผู้ชายที่เขาเลือก เขาก็เป็นผู้ชายที่เขาคิดเยอะไง เหมือนที่ผู้หญิงแบบโอ๊ต แบบคนอื่นที่มาปรึกษาโอ๊ต แบบคนที่มาจ้างให้โอ๊ตช่วยดูในเว็บ เขาเลือกผู้ชาย ผู้ชายการศึกษาต้องเท่าฉันเป็นอย่างน้อย ฉันมีปริญญาตรี ฉันมีปริญญาโทอย่างเงี้ย ถ้าผู้ชายไม่จบปริญญา ฉันไม่เลือก แต่คุณเป็นคนที่ฉันก็ไม่มีปริญญา ผู้ชายที่มาหาฉัน ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก คุณไม่เคยคิดหรอก เพราะฉันไม่มีปริญญาไง ฉันก็เลยไม่คิดว่าผู้ชายจะต้องมีวุฒิการศึกษา คุณก็มองอย่างอื่น แล้วคุณก็มองว่าผู้ชายเขาก็ไม่ได้มาเลือกผู้หญิงมีปริญญา คุณก็จะได้แบบนั้นที่คุณคิด สำหรับโอ๊ตและผู้หญิงที่มาคุยกับโอ๊ต เลือกผู้ชายที่มีวุฒิการศึกษากำหนดมาว่าอยากได้ขั้นต่ำแค่ไหน ถ้าไม่ใช่ตัดทิ้ง อ่ะต่อไปเลือกอาชีพ ลูกค้าโอ๊ตบอกว่าพนักงานขายไม่เอานะพี่โอ๊ต <laughs> ตัดทิ้งเลย ไม่ว่าจะรูปหล่อดูดี การศึกษาผ่านอ่ะปริญญา แต่เป็นพนักงานขายไม่เอา โอ๊ตก็มานึกถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็อธิบายให้น้องลูกค้าฟังว่า ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าเซลล์แปลว่าขาย ไม่ได้หมายถึงเป็นพนักงานที่ยืนขายของทั้งหมด ถ้าเป็น sales manager ล่ะ <laughs> sales manager หรือ sales project marketing ประมาณนี้นะ อ่ะ นึก นึกตำแหน่งไม่ออกแล้ว ตำแหน่งเนี้ยไม่ใช่พนักงานที่ยืนขาย แต่เป็นคนที่จัดการวางแผน น้องก็ อ๋อ แบบนี้เหรอพี่โอ๊ต พนักงานยืนขายภาษาอังกฤษเขาจะเรียก retail <laughs> อันนี้ก็ให้คำศัพท์น้องเขาไป บอก อ๋อเหรอพี่โอ๊ต เขาก็โอเค แต่โอ๊ตก็เข้าใจแล้ว ถ้าเป็นพนักงานขายแบบยืนขายอะเขาไม่เอา โอ๊ตก็ไม่นึกบอกว่าน้องเขาเป็นพนักงานขายก็จริง เขาขายเครื่องมือแพทย์เอาไหม เขาขายบ้านเอาไหม เขาขายรถยนต์เอาไหม น้องก็เริ่มคิดแล้ว เออว่ะ พนักงานขายน่ะ ในหัวของเราน่ะ คือพนักงานที่ขายตามห้าง เหมือนในประเทศไทยที่เรามีภาพไง อันนี้ก็คือคนที่มีทัศนคติแบบไหน มีมุมมองแบบไหน พอได้มาฟัง เออ แนะนำคำศัพท์ในภาษาอังกฤษอย่างงี้ๆ มันหมายถึงอันนี้ เขาก็คิดและพิจารณา คราวนี้ตัวคุณเนี่ย คุณก็ต้องนึกแหละ ตกลงแล้วเนี่ย ฉันอยากได้ผู้ชายที่เป็นสามีอะ แบบไหน เลเวลไหนอะ แล้วคุณจะเลือกไหมล่ะ ถ้าฝรั่งเขาไม่เลือก ตัวคุณเลือกไหมอะ ฝรั่งไม่เลือกคุณก็เลือกได้นะ แต่ถ้าฝรั่งก็ไม่เลือก ฉันก็ไม่เลือก ใครก็ได้จับพลัดจับผลูได้ได้ เอาเอา เอาเอา <laughs> ขอโทษ คิดเยอะอีก อันนั้นก็แล้วแต่นะ เลือกเนี่ย เลือกไปถึงกระทั่งว่า ลูก ลูกติดฝรั่ง อายุเล็กเกินไป ก็ไม่เอา อายุมากเกินไป แล้วเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไงรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเงี้ย ก็ต้องเลือกต้องคิดนะคะ แล้วคนที่เข้ามาหาในเว็บนะคะ ขอความช่วยเหลือหน่อย อันนี้โอ๊ตขอความช่วยเหลือนะ เล่นเว็บอะไรกันบ้าง <laughs> บอกหน่อย จะสมัครให้ลูกค้านะคะ เพราะตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็มี OkCupid Thai Friendly แล้วก็ Thai Cupid Asian Dating แล้วก็ Silver Single อันนี้ที่ใช้อยู่ แล้วก็ Tinder นะคะ ก็มีเสียเงินบ้าง ไม่เสียเงินบ้างนะคะ ไม่โอเคเลย สิ่งที่จำกัดสำหรับลูกค้าโอ๊ตเนี่ย คือเรามีสเปคของเรา โอ๊ตเคยพูดไว้แล้วว่าสเปคเอาใส่กล่องนะคะ การศึกษาต้องเท่านี้ ต้องมีลูกไม่มีลูก ต้องเป็นประเทศนี้เท่านั้นนะคะ โอ๊ตก็กระจายกระจายหาหลายๆเว็บ คนคุยมีไหม คนคุยมี คุยคุยแล้วไม่ตอบ เพราะว่าคำถามเราจริงจังเกินไป เราก็ไม่สนใจนะคะ การที่คุณส่งข้อความหาผู้ชายก่อน แนะนำนะคะ ทัก Hello you are handsome good morning เสร็จแล้ว คุณจะทักอะไรก็ได้ ใส่คำถามติดไปด้วย หนึ่งคำถาม สองคำถามนะคะ ให้เขาตอบมา ถ้าเขาไม่ตอบ ไม่ต้องรอนะคะ หาคนต่อไป ถ้าคุณไม่ใส่คำถาม คุณจะไม่รู้จักผู้ชาย แล้วคุณก็จะไม่ได้พิจารณาผู้ชายคนที่คุณพอใจจะนัดวิดีโอคอลกันนะคะ แล้วความเป็นมาดามของใครแบบไหน ฝันจะเป็นจริงไม่เป็นจริง ทุกสิ่งอยู่ที่ทัศนคติของตัวเองที่มีต่อตัวเองเป็นอันดับแรก เหมือนกับที่โอ๊ตบอกไง ความคิดเราเป็นที่หนึ่ง ไม่มีสองนะคะ ถ้าคุณไม่มองตัวเองดีก่อน คุณจะเอาแนวทางที่ไปเลือกฝรั่งเนี่ย ตามคนอื่นที่แนะนำมาใช้ โดยที่หลายสิ่งหลายอย่างคุณก็ไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วเนี่ย ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน ฉันอยากได้ผู้ชายแบบไหนกันแน่นะคะ ถ้าคุณมีแล้ว คุณรู้ตัว คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จัดไปจ้ะ เอาที่คุณชอบและพอใจเลยนะคะ ใครที่อยากให้โอ๊ตพูดอะไรอีกนะคะ หลายสิ่งพูดหมดแล้วในช่องนี้แหละ ในวิดีโอนี้ ฟังคนอื่นที่เขาพูดเขาเล่าก็ไม่ได้แตกต่าง ไม่ว่าจะผ่านมาเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่โอ๊ตมีสามีฝรั่ง ที่โอ๊ตเคยไปเดท ที่โอ๊ตเคยช่วยคนอื่น ก็เป็นคำถามเดิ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 มอยู่นี่แหละวนเวียนไปนะคะ สิ่งที่ต้องรู้และเท่าทันบ้างคือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป คุณหัดใช้ให้ได้บ้างก็ดีสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วเรียนรู้ช้า นั่นคือข้อแก้ตัวนะคะ อยู่ที่แต่ละคนเลย จะเรียนรู้ไหม จะทำไหม จะลงมือไหมเท่านั้นนะคะ ทุกคนที่ยังทำงานอยู่ เข้าใจค่ะ คุณมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในชีวิตคุณเยอะแยะ คุณตั้งใจอยากมีสามีต่างชาติไหมล่ะ ถ้าคุณตั้งใจคุณต้องแบ่งเวลาให้ตัวเองเข้าเว็บและเข้ามาดูบ้างนะคะ ถ้าคุณเข้าๆออกๆ เข้าๆออกๆ นานๆเข้าที ความเป็นไปได้ในการเจอก็จะมีน้อยลงน้อยลงนะคะ แล้วตอนนี้คนหาสามีต่างชาติเยอะแยะนะคะ สาวไทยก็เยอะ สาวเอเชีย สาวชาติอื่นก็แยะนะคะ แล้วคนในประเทศเดียวกันกันเองอีกก็เยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วไหนจะต้องมาสู้รบกับสแกมเยอะแยะเยอะแยะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย ก็มีความเป็นไปได้ลิบหลี่ลิบหลี่นะคุณ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนและมีความสุข สวัสดีค่ะ